สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เภสัชพี่โหน่งจะมาพูดนะฮะหัวข้อที่สำคัญมากก็คือ นอนอย่างไรอันตรายต่อสมองนะครับหลายๆคนนอนผิดเลยนะฮะผิดมาโดยตลอดเลยนะครับ เช่นอันที่1นะครับเปิดแอร์เย็นๆแล้วก็นอนคลุมโปงอันนั้นไม่แนะนำเลยนะครับนอนคลุมโปงนั่นเป็นวิธีการที่ไม่แนะนำอย่างยิ่งเลยนะครับเพราะว่าออกซิเจนมันไม่เพียงพอเมื่อออกซิเจนร่างกายไม่เพียงพอเนี่ยนะครับออกซิเจนไปเลี้ยงสมองไม่พอก็จะมีปัญหาต่อสมองตามมานะครับนั่นคืออันตรายข้อที่1อันที่2ก็คือนอนไม่พอนะครับนอนไม่พอนี่ก็อันตรายมากนะครับมีผลต่อสมองเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นต้องนอนให้ได้ 8-9 ชั่วโมงนะครับแล้วแต่คนนะฮะแต่นอนให้เพียงพอเพราะร่างกายเนี่ยนะครับต้องการเยียวยาตัวเองนะครับหลายๆคนนอนน้อยมากนะครับนอนวันละ2ชั่วโมง3ชั่วโมง4ชั่วโมงอันนั้นจำเป็นมากๆนะครับอยากจะแนะนำทุกคนเลยนะครับนอนให้พอนอนหลับให้ลึกนะครับโดยเฉพาะช่วงที่สำคัญที่สุดก็คืออย่าเล่นโทรศัพท์มือถือก่อนนอนเพราะจะมีผลต่อการไลน์ในคนนอนไม่หลับเพราะฉะนั้นต้องดูเรื่องนี้ดีๆแล้วก็ปิดไฟให้สนิททำให้การนอนมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับและอันที่3เนี่ยนะครับอันนี้เป็นอันตรายต่อสมองแล้วก็เป็นอันตรายถึงเสียชีวิตได้เลยก็คือ นอนในรถนะครับในขณะที่รถจอดอยู่และเปิดแอร์ด้วยเคยได้ยินข่าวกันมานะครับว่าหลายๆคนเสียชีวิตนะครับในขณะที่ติดรถอยู่นะครับหรือนอนอยู่ในรถนะครับเขาบอกว่าเนี่ยนะครับเนื่องจากระบบการไหลเวียนของอากาศมันไม่ดีก๊าซของเสียที่ออกจากท้ายรถเนี่ยนะครับก็เข้ามาในตัวรถได้นะครับเป็นก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์และก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ยนะครับจะแย่งจับกับเม็ดเลือดแดงได้ดีกว่าออกซิเจนด้วยซ้ำนะครับทำให้หลายๆคนต้องบอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการต้องบอกว่าเสียชีวิตเลยนะครับน่าสงสารมากๆนะครับนี่คืออุทาหรณ์ที่อยากจะบอกทุกๆคนนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับไม่ได้นอนหลับในรถสังเกตไหมฮะหลายๆคนเวลาขับรถแล้วรถติดนานๆนะครับระบบไหลเวียนอากาศก็ไม่ดีเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็ทำให้คาร์บอนมอนอกไซด์อยู่ในรถเยอะเหมือนกันอันนี้ก็คือจุดที่ต้องระมัดระวังนะครับนั่นคือ3หัวข้อสำคัญนะครับที่อยากจะบอกในวันนี้นะครับว่านอนอย่างไรถึงทำลายสมองของเราขอบพระคุณทุกคนนะครับที่กดติดตามช่องเภสัชพี่โหน่งนะครับและติดตามช่อง YouTube Facebook และ Instagram ด้วยช่อง Fit Coach Thailand นะครับและถ้าเกิดใครสนใจอยากจะลดน้ำหนักนะครับแอดไลน์มาได้เลยนะครับ @fit และก็เลข9นะครับและทักมาหาเภสัชพี่โหน่งได้เลยนะครับยินดีต้อนรับทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ